กรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชไชยนะคะได้จัดพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาเพื่อใช้ในการปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาค่ะ ที่อาคารเอนกประสงค์กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 ค่ายสีหราชเดโชไชย จังหวัดขอนแก่น พันเอกสุพรเทพชัยยงผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 8 เป็นประธานในพิธีรับมอบสิ่งของพระราชทานหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีกำลังพลสังกัดกรมทหารราบที่ 8 กองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 และกำลังพลสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 8 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 3 เข้าในพิธีรับมอบครั้งนี้รวมจำนวน 70 นายค่ะ สำหรับพิธีรับมอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาคือพิธีที่จัดขึ้นเพื่อมอบหมวกสีฟ้าและผ้าพันคอสีเหลืองพระราชทานแก่ผู้ที่สมัครเป็นจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการทำประโยชน์เพื่อสังคมและยึดมั่นในการทำความดีค่ะ ทั้งนี้ทางศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานจังหวัดขอนแก่นได้มอบหมวกและผ้าพันคอจิตอาสาพระราชทานเพื่อให้ทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอนำไปมอบให้กับกำลังพลในหน่วยทหารตลอดจนประชาชนที่สมัครจิตอาสาพระราชทานเพื่อนำไปใช้สวมใส่ในการปฏิบัติงานกิจกรรมจิตอาสาอันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติรวมถึงส่งเสริมให้เกิดความตระหนักรู้ถึงการสร้างจิตสำนึกการเป็นจิตอาสาที่ดีมีความเสียสละทุ่มเทกำลังกายกำลังใจโดยยึดถือประโยชน์ต่อประชาชนเป็นสำคัญค่ะ